สวัสดีครับท่านผู้ปกครองครับ มีข่าวที่โทรมาสอบถามอาจารย์โอ๊คนะครับว่า ปี 2558 นี้นายสิบตำรวจจะเปิดสอบประมาณเดือนไหนนะครับ พอดีมีข่าวอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ก็คือ จะสมัครปลายเดือนมิถุนายน 2558 นี้ ถึงประมาณ กลางเดือนกรกฎาคม 2558 นี้นะครับ แล้วสอบประมาณ ต้นเดือนสิงหาคม 2558 นี้นะครับ สำหรับนักเรียนนายสิบตำรวจ ที่จะสอบในปี 2518 นี้ นะครับ ก็จะมีอัตรารับประมาณ 2,000 นายนะครับ ส่วน รายละเอียดต่างๆเนี่ยขอให้ทางท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆ ที่มีวุฒิม.6 หรือวุฒิม.6 ที่เป็นการสอบเทียบก็ได้ หรือจะเป็นวุฒิม.6 ของกศน.ก็ได้ หรือจะเป็นวุฒิปวช.ก็ได้ หรือวุฒิที่มันเทียบเท่าม.6 ก็ได้นะครับ สามารถสอบเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจ ในปี 2558 นี้นะครับ และคุณสมบัติต่างๆ การที่จะเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจนี้ ก็ขอให้น้องๆติดตาม เว็บของกองการสอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น การสอบมีไหมมีครับ เพียงแต่ว่า อันนี้อาจารย์รู้ข่าวแค่ ยังไม่เป็นทางการนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไร อาจารย์ก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ